สวัสดีครับ อยู่กับ Nut Card Channel อีกแล้วนะครับผมอยู่กับโมดนะครับ เดี๋ยวต้องขอบอกกันนะครับว่าเดี๋ยวชุดนี้เราจะแยกเป็น 2 คลิปนะครับ คลิปหนึ่งจะเป็นชุดภูตทมิฬ อีกคลิปหนึ่งจะเป็นชุดหิมะขาว ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวคลิปนี้ครับเป็นการเปิด บล็อกหอกหิมะขาวนะครับผมโอเค ชุดนี้นะครับตัวเด่นๆก็จะเป็นนี่เลยบัตเด็กตัวร่างหิมะขาว จะมี Alternate Art เหมือนกันฝั่งนี้จะมีทั้งเป็นตัว V แล้วก็ V Max ของตัวนี้เลยนะครับ ซึ่ง Alternate Art สวยมากนะครับ แล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกนะครับกาล่าแกนลอบนะครับ ก็มี AA เหมือนกันนะ โอเค แล้วก็จะมีพวกของใช้นะครับ stadium ทางเดินหิมะอะไรนะครับคือเก่งมากนะครับ ตัวใบนั้นจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันเลยหอกหิมะขาวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอ skip ตัดสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเปิดกันเลยว่า Alternate Art ของ บัตเด็กขี่ม้าขาวจะเป็นของเราหรือเปล่า ปึ๊บ อ้าว มาอย่างไว <laughs> โอ้ซองแรกมาเลย ทอเนลอส อันนี้เป็นดูครับเป็น SR เป็น SR ที่เป็น Alternate Art นะครับผม มาอย่างไวซองแรก <laughs> โอ้ ไม่ให้ลุ้นกันเลย ทอเนลอส V Alternate Art แล้วก็คอเรีย โอ้โห มาแบบไม่ให้ลุ้นกันเลย โอ้ซองแรกก็เอาเลย เอ้ยแต่ไม่แน่ เราอาจจะได้ SR เป็น2ใบเหมือนกับบล็อกผู้ทมินที่เราเปิดไปในคลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นได้นะครับผม ปึ๊บ เอ้ย บัดเด็กร่างขี่ม้าขาววีมาแล้ว แล้วก็เป็นหมอ เอางี้เลยเหรอ <laughs> ชื่อการว่า หมอ ฮะโอเค ปึ๊บโวเคเนียนวีโอเค ปึ๊บอย่าซาไดจาวี แล้วก็เป็น เอลูเรโด เฮ้ยทำไมบล็อกนี้นี่ออกรัวๆรัวๆรัวๆบล็อกที่แล้วนี่กว่าจะออกได้ บล็อกนี้นี่ <laughs> ลุ้นแบบไม่ทันลุ้นเลย <laughs> อาซุนะใบนี้ก็โอเคนะครับ เฮ้ยเป็น V ลาพาส ปึ๊บแล้วก็เป็น RR เป็น VMAX มาแล้ว ม้าขาวหรือเปล่า เธอในลอส VMAX แล้วก็ใบนี้ที่บอกไปครับทางหิมะ ความสามารถบอกว่าความสามารถของโปเกมอนที่มีกฎที่อยู่บนกระดานของทั้งสองฝ่ายจะหายไปทั้งหมดเลยนะครับเก่งมากเลยใบนี้ โอเค <laughs> กลับมาตื่นเต้นกับ VMAX ใบแรก โอเคAA ออกเอ้ยถูกแล้ว AA ออกปุ๊บ VMAX ออกตามสุดยอดจริง รวดเร็วทันใจจริงบล็อกนี้ ฟึบพลังงานพิเศษของจู่โจมครั้งเดียวครับแบบใหม่โปเกมอนที่ติดนี้จะไม่ติดพิษแล้วก็จะรักษาสภาวะพิษด้วยนะครับเก่งมาก หมวกนิรภัยโปเกมอนที่ติดการนี้อยู่เมื่ออยู่บนตำแหน่งต่อสู้และได้รับ damage จากท่าต่อสู้ ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนที่ใช้ท่าต่อสู้หนึ่งลูกแล้วนำกลับขึ้นมือฝ่ายตรงข้ามอ๋อเหมือนติดให้โปเกมอนเรานะครับแล้วก็โดนตีมาแล้วก็ดีดพลังงานเขาขึ้นมือ หมดไปแล้ว15ซอง ลาส คาจิคอแล้ว เป็น V ครับ อ้าวไม่โฟกัส เป็น Double R เป็น V สีธาตุมืดปึ๊บ เลพาวดัส V V ครบ4ตัวแล้วนะครับผม วิ่งแล้วก็ได้แล้วครับผม โอ้บัตเด็กร่างขี่ม้าขาว VMAX ได้มาเป็นคู่เลย โอเค เย้ ได้ร่างขี่ม้าขาวแล้ว หรือว่ามันจะเป็น เฮ้ย SR ไปที่2เหรอ SR หรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่ ฟึบ กาล่าแกนลอบ V นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปสรุปกันเลยว่าเราได้อะไรบ้างนะครับผมบล็อกหอกหิมะขาวก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะได้ V บล็อกนี้จะได้ V 5ใบนะครับผมเป็น SR 1ใบแล้วก็เป็น V Max 2ใบครับผมแล้วก็ SR ของเราเป็น Alternate Art เย้โปรเมอร์ อาจจะเป็น Alternate Art ของ Terneos นะครับมันชื่อ Torneos เนี่ย Tornelos V โอเค <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อนะครับผมตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ร้าน Nut Card นะครับวางขายไว้เรียบร้อยสำหรับโปเกมอน Trading Card Game ภาษาไทยหอกหิมะขาวนะครับผมถ้าใครอยากสั่งซื้อเข้าไปได้เลยครับที่แฟนเพจ Facebook Nut Card จำหน่ายการ์ดเกมนะครับผมหรือว่า Line แอด Nut Card ก็ได้ครับหรือว่า Shopee Nut Card ก็ได้เหมือนกันครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกกันเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเปิดภูตทมิฬก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถกลับไปดู ถ้าทำได้จะเอาใส่ตัว i ไว้ข้างบนสักฝั่งหนึ่ง โอเคอย่าลืมกลับไปดูด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย